สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อไม่เคยทำนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หัวข้อไม่เคยทำ <laughs> เป็นยังไง ก็คือเมื่อเขาเจอตัวจริงๆของคุณแล้วเขาจะชอบคุณไหม ถ้าเขามาเจอตัวจริงๆ อันนี้ในกรณีที่คุณดิวผ่านคนในโลกออนไลน์ เขาอาจจะเห็นแค่โปรไฟล์เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปพลิเคชันมากมายที่จะทำให้เราดูดี ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูแบบไม่เหมือนตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าถ้าเขาเจอตัวจริงคุณแล้วเขาจะยังชอบคุณอยู่ไหมนะคะ เป็นหัวข้อน่าสนใจนะ พอนึกขึ้นได้ต้องรีบทำเลย เดี๋ยวลืมนะคะ นะมาดูว่า วันนี้หมออัด กาแฟสดไป2แก้วนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> คือยังง่วงนอนเหมือนเดิม หน้าไพ่ที่ให้เลือกนะคะ เด็กที่1นะคะ เด็กที่2นะคะ อากาศเย็นจนน่าตกใจ เด็กที่3นะคะ ชอบเด็กไหนก็เลือกอันนั้นเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขาก็ได้นะคะ ทำสมาธิส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่แล้วเดี๋ยวโค้ชจะเป็นตัวแทนหมอจะเป็นตัวแทนจับให้นะคะ จะมีเสียงนะคะ เราอัดข้างล่างเนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็คิดว่าอากาศจะร้อนนะคะ ตัดผมปุ๊บอากาศเย็นเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โคตรเครียดเลยนะคะ นะคะ เรามาดูกันเด็กแรกนะ ดูตัวตนของเขาก่อนเนาะว่าเขาเป็นใครนะคะ5ใบ หรือดูตัวตนคุณเนาะ ดูตัวตนคุณดีกว่านะคะ แล้วเราค่อยมาดูว่าความรู้สึกเขานะคะ เวลาเขาเจอตัวคุณจริงๆนะ ต่อหน้าเนี่ยเขาชอบคุณไหม ดูตัวตนคุณก่อนนะคะ5ใบ ว้าว มาดูสิ8ถ้วย คุณดีลกับคนที่อยู่ห่างไกลจริงๆด้วยนะคะ8ถ้วยนะ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้หมดนะคะ มาดูกัน แล้ว คุณกับเขาอยู่ไกลกันนะ มาดูว่า ตัวตนของ ใช่ ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นยังไง Eight of Material นะคะ ก็คือ1เหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่มีโอกาส มีโชค มีอะไรบางอย่างในชีวิตนะ เป็นคนที่ได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะเป็นโอกาสทางด้านการงานนะคะ มีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ทดลองทำนะ มีอะไร มีคนมาหยิบยื่นนะคะ โอกาสดีๆให้คุณทางด้านหน้าที่การงานนะคะQueen of Inspiration นะคะ ก็คือ Queen of Wands นั่นเอง คุณเป็นคนที่ fight เรื่องงานเก่งมาก คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เป็นคนที่แก้ปัญหาในด้านการงานได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไรสู้มาโดยลำพังนะคะ อาจจะทำงานตั้งแต่เด็ก Ten of Inspiration เห็นไหม คุณเป็นคนที่แบกรับภาระปัญหาครอบครัวทุกๆอย่าง เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนและมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในครอบครัวของคุณ พ่อแม่พี่น้องนะ The Hermit คุณอาจจะเป็นชาวราศีกันได้ คุณเป็นคนที่เงียบๆ นิ่งๆ แต่มีความรู้ความสามารถนะคะ แต่คุณจะไม่ชอบโชว์นะ ลักษณะภายนอกคุณเป็นคนที่ธรรมะธัมโมนะ ที่ทุกคนเห็น อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า แล้วเขาคนนั้นล่ะ เป็นไปยังไงนะ มาดูเขาก่อน แล้วค่อยมาดูว่าถ้าเขาเจอคุณแล้วเขาจะเป็นยังไง มาดูเขานะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะ ที่คุณมาถามถึงเขาเป็นคนแบบไหน The Tower โอ้ คุณอาจจะมาถามถึงคนที่ คนนี้อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ หรือเป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์แบบกระทันหันมาก็ได้ กับคนของเขา หรือเขาเป็นชาวราศีธนูได้นะคะ The Tower เนาะ มองได้สองอย่าง เวลาคุณเจอคนคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณแบบปุบปับฉับพลัน โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน